แต่อยาก warm ก่อนอ่ะมีเกมอะไรให้ warm ก่อนไหม
เกม ต่อยมวยอันนี้เป็นเกมที่FJNa เล่นบ่อยที่สุด
อ๋อเพราะว่าแบบออก
อยู่บ้านนี่พี่เล่นบ่อยมากแล้วมันได้ออกกำลังกายมันนู่นนี่อยากวอร์มก่อนไหมก่อนจะไปเกมอื่น
ยืดเส้นยืดสายเฮ้ยอยาก warm อยาก warm อยาก warm นี่โหดูท่า
มาเปิดที่เกมต่อยมวยนะฮะ โอเคนี่พิมพ์เข้ามาที่เกมมวยแล้วอ้าวขึ้นไปยืนบนตาชั่ง
โอเค ผมจะไม่ชนอะไรนะ
ไม่ชนไม่ชน
make weight make weight นะครับ ตอนนี้เห็นนวมด้วยนะ เฮ้ยเจ๋งมากเลย
ไปแล้วก็เลือกคู่ต่อสู้
คนไหนที่มันน่าต่อย
normal นะไม่ easy นะ <laughs> ปกติพี่ขึ้นไปหาไอ้นั่นอ่ะ
Endurance เหรอ โอ้โห
เอ
จริงเหรอ
้ยนี่ <laughs> ขิง
โอ้ยเอาแล้ว มา
วอร์ม <laughs> หัวไหล่ดีๆนี่ไอ้ นารายณ์แผงสอนนี่ โอเค เริ่มแล้วมา อันนี้คือมันต้องเหวี่ยงตามน้ำหนักจริงเลยนะยิ่งต่อยแรงก็ยิ่งมันเนี่ยถ้ามันตั้งการ์ดตรงอ่ะเราอ้อมเข้าข้างอ้อมการ์ดเข้าไปได้ เอ้ยเดินสวยสวยสวย เอ้ยขึ้นเหลืองแล้วขึ้นเหลือง3ทีน็อก อ้อมการ์ดอ้อมการ์ดอ้อมการ์ดฮุก ฮุกอ้อมการ์ด สวย <laughs> อย่าหายใจนะฮะอย่าลืมหายใจนะ <laughs> เดี๋ยวตายนะครับ
โอ้ย
ยังเหลืออีกกี่นาทีอีกกี่วิวะ45วิปะยืนให้ครบยกนะเดี๋ยวเหนื่อยน็อกก่อนนะ
โค้ชว่าไงคะ
เหนื่อยแล้ว
ได้ฮะฟอร์มดีมาก
อ้าวโอ้
แต่ว่าหลุดเหรอ
หลุด
อะไรวะประมาณนี้ดูเหงื่อดูเหงื่อ
ใช้ได้
มันน่าจะไปกดโดนปุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันหลุดออกมาแต่แค่นี้พออันนี้เป็น intro ให้เราเห็นว่าเกม VR มันสมจริงขนาดไหน
ดูสภาพ อินโทร
คือคนไม่เล่นจะไม่รู้เว้ยเพราะว่ามัน
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย
เหมือนเราไปอยู่บนเวทีจริงอะแล้วพอมันเกล้งยกเริ่มยกแล้วมันแบบมันอยู่ตรงหน้าเราอะเราต้องเอามันให้ลงอะฟอร์มดีฟอร์มดีมากแต่ว่าต้องปล่อยหมัดน้อยกว่านี้
ขอกินน้ำก่อน โหเมื่อกี้ผมเอามันจะลงแล้วอ่ะผมก็จะลงเหมือนกัน
ผมจะลงนี่ไม่ใช่แบบจะชนะนะหมายถึงว่า
จะลงแล้วเนี่ยจะตายลงไปตายแล้ว
ขอบคุณพี่น้ามากที่พาเอา VR มาให้ลองเล่นเหนื่อยมาก
คิดค่าเช่านะบอกยังว่าคิดค่าเช่า
ตอนแรกบอกว่าจะให้เอาไว้นี่เลย
ชั่วโมงเท่าไหร่ อ๋อ
ตอนไหนวะ แพ้เกมตัวเองแล้วก็ต้องเสียเกมตัวเองเนี่ยนะ
แพ้เพิ่งเอาเกม
ขอบคุณนะมากเอาวันนี้จบเกมปิดนะขอบคุณนะมากเลย